และเด็กน้อยน้ำนี้นั้น มันค่อยส่องมองแนมหา คุณครูขาคุณครูครับ เพิ่นสิกลับมาอีกบ่ และเมื่อคุณแม่ท่านพ่อเพิ่นใจหายแสนเสียดายเมื่อไกล และฟังเสียงความสั่ง อย่างคุณพันเขาไว้ บ่อยากให้ไกลเกษียณ และคือทอดเด คือทอดอายและเอื้อยสิไกลทิมดินโรงเรียน ไว้เกษียณเรียนวันจบครบวาระน้องเดือนนี้ และเคยทำงานร่วมน้องพี่สิหนีลีไกลจากหา เด็กน้อยนั่งแนมทาง ผ่านลงนั่งแนมทาสิมายามอีกบ่น้อ